สุขบัญญัติ 10 ประการ
ตอน กินอาหารดีมีประโยชน์อย่างไร หิวจังเลย มะรุม ตาหวาน มีอะไรกินมั่ง อ้าว ต้นกล้า เธอไม่ได้ห่อข้าวมากินด้วยเหรอ ไม่ได้เอามาเลยตาหวาน พอดีเมื่อเช้าเราตื่นสาย
ไม่เป็นไร มากินกับพวกเราก็ได้ เนี่ย ของกินเยอะแยะเลย
โห เยอะจัง ของโปรดของเราทั้งนั้นเลย ดูสิ มีทั้งแฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า น้ำอัดลม แถมยังมีขนมกรุบกรอบอีก สุดยอดเลยมารุม
บอกแล้ว มารุมสักอย่าง ฮ่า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 
ของตาหวานก็เอามาเยอะเหมือนกันนะ โห ส้มตำไก่ย่าง น่ากินจัง ใช่แล้ว ส้มตำปูปลาร้าเชียวนะ เปรี้ยวจี๊ด เผ็ดสะใจเชียว ขอบอก ยังมีอีกนะ นี่ไง น่ากินไหม
โห น่ากินจัง
ใช่แล้ว น่ากินมาก ทั้งองุ่นดอง มะม่วงดอง มะยมดอง เห็นแล้วซี้ดเลย อยากกินแล้วสิ งั้นเรามากินกันเถอะ
ซุปเปอร์บอย
ว่าไงพวกเรา ทำอะไรกันอยู่ ซุปเปอร์บอยมาพอดีเลย
พวกเรากำลังกินอาหารสุดแซ่บอยู่
ใช่ใช่ อร่อยมากเลย มากินด้วยกันสิ แซ่บมากเลยนะ อาหารพวกนี้ แต่รู้ไหม การกินอาหารพวกนี้มีผลต่อร่างกายเราอย่างไร มีผลต่อร่างกายอย่างไรเหรอ ถามได้ดีมากเลยนะตาหวาน ก็อย่างอาหารที่พวกเรากำลังกินกันอยู่ รู้ไหมว่าเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราเลย อย่างอาหารที่มารุมเอามา ทั้งขนมกรุบกรอบ แฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า น้ำอัดลม ดูจะเป็นอาหารที่แสนอร่อย แต่ถ้ากินเป็นประจำ จะส่งผลร้ายต่อร่างกายเราได้นะ
ส่งผลร้ายต่อร่างกายเรายังไงหรอ
ก็อย่างอาหารที่มารุมเอามา รู้ไหมว่าอาหารเหล่านี้มีคุณค่าทางโภชนาการน้อยมาก และเต็มไปด้วยแป้ง น้ำตาล ไขมัน เกลือ ให้พลังงานสูง แต่มีเส้นใยอาหารต่ำ ถ้าทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำ อาจจะทำให้ร่างกายของเราขาดสารอาหาร ทำให้ท้องผูกและอ้วนได้นะ แล้วเราควรกินอาหารแบบไหนดีล่ะซุปเปอร์บอย จึงจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย เด็กๆ อย่างเราในแต่ละมื้อ ควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ที่สำคัญควรกินอาหารที่หลากหลายด้วย รู้ไหม หลากหลายยังไงเหรอซุปเปอร์บอย
ก็กินเยอะๆไงต้นกล้า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะมะรุม การกินอาหารที่หลากหลาย ไม่ใช่ว่าจะต้องกินเยอะๆ แต่เป็นการกินอาหารหลายๆ อย่างตามสัดส่วนในแต่ละวัน ลองดูธงโภชนาการตรงนี้สิ เห็นไหมว่าสัดส่วนของอาหารในแต่ละวัน ที่เด็กๆอย่างเราควรกิน แบ่งได้ 4 ขั้น คือ 1. กินข้าวเป็นอาหารหลัก สลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ เพราะข้าวให้สารอาหารหลักคือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกาย 2. กินผักให้มาก และกินผลไม้เป็นประจำ เพราะในผักและผลไม้ให้วิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหาร 3. ดื่มนม กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ เพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพ 4. กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่หวานจัดและเค็มจัด ที่สำคัญควรออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ จะทำให้เด็กอย่างพวกเรามีสุขภาพดี ต่อไปนี้พวกเราจะกินอาหารที่มีประโยชน์ และหลากหลาย เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงครับ ถูกต้องแล้วครับ
สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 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 ประการ